สวัสดีครับพบกับทิวสวนตาจันพันไม้ครับวันนี้พามาปลูกต้นไม้ที่ลำปางนะ ลูกค้า VVIP ของเราสั่งต้น ตระกูลสนเกรวิลเลียทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวรอไปดูว่าจะปลูกตรงไหนในสวนเนาะรอบนี้ได้มาปลูกในสวนลูกค้าก็ดูว่าตำแหน่งไหนที่จะเหมาะสมกับต้นตระกูลสนนี่ทั้ง3ต้นนะครับ มาครับตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นต้นแรกที่ประเดิมเลยสนเกรวิลเลียสายพันธุ์เหลืองเลื้อย ใส่อิฐประสานพร้อมกับไม้ค้ำยันแบบเฉียง สวยมากไซส์นี้ เรียบร้อยครับสำหรับปลูกต้นสนเกรวิลเลียลองจอนเนาะวันนี้ก็เตรียมมา3ต้นแต่ได้ปลูก2ต้นเนาะอีกต้นหนึ่งคุณพี่เขาจะเอาไปปลูกในสวนเนาะก็รอให้เรามาปลูกรอบหน้าที่ปลูกไปวันนี้ก็มีสนเกรวิลเลียสายพันธุ์เหลืองเลื้อยพร้อมกับไม้ค้ำยันเฉียงกับอีกต้นหนึ่งเป็นสนเกรวิลเลียลองจอนเป็นไม้ค้ำยันตรง แล้วก็มีเรื่องอิฐบล็อกแล้วก็ใส่ดินให้เต็มเลยนะครับ ถ้าลองแพนกล้องไปดูได้ สวยมากไส้นี้ สูงๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนะสำหรับมาปลูกต้นไม้รอบนี้เนาะติดตามด้วยนะครับนะเราใช้ชื่อแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมดเลยสวนตาจันพันไม้เชียงใหม่ แล้วก็เราจะอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้อย่างต่อเนื่องเลย ลาไปก่อนสวัสดีครับ